สวัสดีค่ะพี่ขวัญไงซี่นะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft ดีใช่ไหมคะเย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว Lucky Block กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิวเป็น Lucky Block Dark Side นั่นเอง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตามดูกันเลยดีกว่านะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของ Lucky Block Dark Side นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นสีเทาๆนะคะทุกคน เราจะเปิด 64 กล่องค่ะ แล้วก็จะมี Very Lucky Dark Side Box ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น Lucky Block บวก 80% นั่นเองนะคะ ก็คือ Lucky Block โชคดี 80% นั่นเองนะ แล้วก็มี Unlucky Dark Side Box ด้วยนะคะทุกคนก็คือ Unlucky Block ลบ 80% นั่นเองนะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโชคดีกันก่อนเลยดีกว่านะคะ บวก 80 ดูดิ โอ้โหหน้าตา Lucky Block ดูแบบธรรมดาทุกคนแบบเป็น Lucky Block Dark Side นั่นเองนะ เปิดเลยครับ กล่องโชคดีหุยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ย โอมเพียง โอมมะลึกกึกกึ๋ยว้าว ของที่ได้มานะทุกคนมันก็คือEnder Pearl นั่นเองนะคะ แล้วก็ Eye of Ender โอเค ก็ถือว่าดีถูกไหมล่ะ ก็ดีอยู่ โอเค เราเปิดกล่องสุ่มดีกว่านะทุกคนไป กล่องลุ้นดวงกล่องสุ่ม <gasps> Oh my god อะอะไรกันครับเนี่ย <laughs> คือแบบได้ TNT ตอนแรกก็ไม่ตกใจนะทุกคน <laughs> นี่แน่ ว้าว มันคือแตงโม มันไม่ใช่เพชรอะทุกคน มันไม่ใช่เพชร โอเค เปิดต่อหุ้ย มีกล่อง ว้าว กล่องว่างเปล่า <laughs> หุ้ย อะไรอะขออนุญาตนี่ปา Ender Pearl เลย <laughs> หุ้ย แล้วไปตกไหนนี่ ทำไมฉันยังไม่ warp โอ๊ะฉันมาแล้ว ฉันจะสุ่ม lucky block ตรงนี้ นี่แน่หุ้ย ได้อะไรอะว้าย สิ่งก่อสร้างหายไป เฮ้ย และเราได้เป็น new item โอ้โห ทุกคนมันก็คือ M4 มันคือปืน M4 นั่นเองนะ โอ้โห ไหนดูดิปืน M4 ยิงโหดเปล่า ยิงไงก่อน ว้าย ฉันมีปืนแต่ฉันยิงไม่ได้ สงสัยน่าจะไม่มีกระสุนว่ะทุกคนเราต้องใช้ arrow นั่นเองนะ ก็คือเราต้องมีลูกธนูค่ะทุกคนเพื่อที่จะยิงปืนได้นั่นเองนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีลูกธนูอะ <laughs> โอ้ก็ได้มาแค่ปืน M4 นะทุกคน แต่ว่าโมเดลสวยนะ โมเดลเหมือนปืนจริงๆนะทุกคนดูดิ เหมือน M4 ปะเหมือนอยู่ ไปฮะเปิดต่อ วู้ โอ้โห แตงโมอีกแล้วทุกคน แตงโมเหมือนเดิมเลยอุ้ยกล่อง โอ้ รอบนี้ไม่ใช่กล่องเปล่านะคะทุกคนมีLucky Block Dark Side มาให้เราอีก 4 กล่องนะ ไป แล้วเมื่อไหร่เราจะเปิดเสร็จก็ไม่รู้นะ เปิดไปเรื่อยๆอู้นี่คือใครอ่ะ ชังเหรอ สามารถแลกของได้ทุกคนเอา sponge มาแลกได้นะ โอ้แลก N Emerald Emerald โอ้โหเค้กหนึ่งเค้กได้ Emerald เป็นบล็อกเลยนะ แล้วก็ TNT สามารถแลกเป็นบุตาสบาคืออะไรอะทุกคนแต่คิดว่ามันน่าจะโหดแน่เลย แต่ว่าตอนนี้เรามี TNT แค่อันเดียวเองอะฉันเปิดต่อหุยอะไรนะทุกคนมันคือ Stick Home Run Knockback 20เลยเหรอน้อนแกอยากกลับบ้านเกิดไหม ไปลุย <laughs> กระเด็นโคตรไกลทุกคน โอเค เปิดต่อ วู้สวัสดีค่ะ แลกของได้อีกแล้วนะทุกคน ใช้แร่แลกเป็นยาอะไรเนี่ยทุกคนเป็นยาแบบยาโชคร้ายเลยอ่ะ โอ้โห คือนายแบบแลกได้แค่ยาโชคร้ายเหรอ เพราะฉะนั้นฉันไม่แลกหรอก ฉันไม่มีแร่ด้วย <laughs> อุ้ยได้ชุดเป็นชุดหนัง Unlucky Boot อะแล้วเราจะใส่ทำไมทุกคน มัน Unlucky อ่ะ นี่แน่ ว้าวไขมังกือฮึบโห มัน dark side ยังไงอะทุกคนยังแบบไม่ค่อยเห็นถึงความ dark side ของมันเท่าไหร่เลยอะนี่ ว้าวโหตกใจหมดเลย ไม่นะ มาจากไหนนี่โอ้ยอยากใช้ M4 ยิงเลย แต่ว่าฉันแบบไม่มีลูกอะดิ นี่นี่นี่ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้านไปเลย ส่งกลับบ้านไปเลย ส่งกลับ โอ้ไม่รอด ไม่รอดแน่เลยทุกคนไม่รอด เปิดต่อหุยได้อีกแล้วทุกคนต้องไปสุ่มอีกแล้วเหรอ ไปหาสุ่มของดีหรือเปล่า อุ้ยมาอีกแล้วจ้า You got a new item วู้รอบนี้เป็น AK47 ครับทุกคนคอยซื้อ Fortune Cookie เฮ้ยนั่นไม่ใช่ทุกคนนั่นมัน BNK <laughs> ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเราไม่มีกระสุนนะคะ เราจะต้องมีลูกธนูก่อนถึงจะสามารถยิงปืนได้นั่นเองนะ โอเค เปิดต่อฮะ อุ๊ยได้ดาบมาค่ะทุกคนเป็นดาบ Butterfly Knife โหดหรือเปล่าก่อนมาลองดี น้องหมูขอโทษนะ นี่ เจ็บไหมอ่ะ ฮะ ไม่เจ็บเลย เอาไม่เจ็บหรอ นี่แน่ เอาตีไม่โดน นี่แน่ นี่แน่สองทีตายก็ดาบก็ดูธรรมดาทุกคนยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลย ไปครับ ว้าว ได้อ่านม้ามา นี่แน่อุ้ยหนังสืออะไรอ่ะ เป็นหนังสือ enchant นะทุกคน ไปต่อ ว้าย ว้าย อันนี้มันโชคร้ายนี่นะ โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลย เป็นบล็อกถ่านทุกคนแต่ว่าตกมาเหมือนอุกกาบาตเลยอะแต่ดีนะไม่ได้แบบไม่ระเบิดแรงมาก นี่ไงอุ้ยแอปเปิลทองงั้นขอกินหน่อยละกูนแอปเปิลทอง enchant นี่ รีเลือดแป๊บโอเคเปิดต่อครับอุ้ยแสงสว่างเหรอโอเคไม่มีอะไร ไปต่ออุ้ยได้ปลามา นี่ ว้าวมาอีกแล้วโอ้โหนี่ไงเห็นปะมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ ฟ้าผ่านิดนึงหุ้ยเป็นกางเกงอะไรทุกคนเขาบอกว่า full set ถึงจะได้โบนัสอะแล้วก็มี buff ด้วยโอเคใส่ไปก่อนละกันตอนนี้มีแค่กางเกง <laughs> ต้องหาให้ครบเซตอะทุกคนหุ้ย อะไรอะ aqua อ๋อมันเป็น item power up อย่าบอกนะว่า ดำน้ำดำใต้น้ำได้คิดว่าน่าจะใช่ทุกคนนี่เราสามารถที่จะหายใจในน้ำได้เห็นป่ะหลอดหายใจไม่ลดนะ โอเคเปิดต่อ ว้าวได้ดินมานี่แน่วู้ลาวาโหไหลเร็วมากเลยทุกคนไปต่อหูดอกไม้เป็นดอกไม้ไฟค่ะทุกคนคิดว่าถ้าเกิดตีใช้ดอกไม้นี้ตีน่าจะติดไฟนะน้องกระต่ายจ๋าขอลองหน่อยสินี่วิติดไฟจริงด้วยทุกคน ดอกไม้ไฟยังไงล่ะไปเปิด วู้แตงโม หุ้ยได้หัว skeleton อ๊ะ เปิดครับหุ้ยอะไรอะไรอะไรว้ายมีม็อบมาอีกแล้วรอบนี้เป็น skeleton โอ้โห อุ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเองตอนเนี้ยโอ้โหเฮ้ยแต่ลูกธนูมันแบบกระเด็นไกลมากเลยอะทุกคนจะเอาลูกธนูขอลูกธนูหน่อยชี ขอเก็บลูกธนูหน่อยฆ่าใครตายนี่ไงลูกธนูได้มาแล้วทุกคนลูกธนูอุ้ยอย่าอย่าฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดพวกแกจะต้องตายให้หมดด้วยน้ำมือของฉันนี่แน่นี่แน่โอ้โหมันยิงแรงมากแม่จะตายแล้วเนี่ย โอ้โหหันมาอีกทีลูกธนูเต็มตัว <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวมาลองยิงปืนกันดีกว่าอันนี้เป็น AK นะคะเดี๋ยวลองยิงนะไปเลยอึ๊บหุย มันก็เหมือนยิงธนูเลยอะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองยิงน้องหมูนะนี่แน่ AK หุยทีเดียวตาย โอเคต่อไปเราจะลอง M4 นะทุกคน M4 ยิงใส่ตัวอะไรดีนี่เฮ้ยนี่ไงมีกระต่ายอยู่ตรงนี้โอเค M4 ยิงไปจ้าเอายิงไม่โดนอันนี้คือยิงไม่โดนนะ <laughs> ยิงไม่โดนนะ M4 ยิงระยะใกล้เลยละกันนี่แน่หูทีเดียวตายเหมือนกันครับ อู้ทุกคนได้ซูมอีกแล้วจ้าโยนดอกไม้ไฟลงไปดีไหมนี่ ว้าย วู้ มาอีกแล้วแต่ว่าของเดิมเลยทุกคน Aqua Power Up อุ้ย มีพลุแต่ไม่มีอะไรวะ ใครบอกไม่มีอะไรมีระเบิดระเบิดแรงด้วย ว้าวระเบิดอีกแล้วโอ้โห ระเบิดมาแบบติดติด <laughs> ไปฮะอุ้ยได้เป็นสุ่ม lucky block ธรรมดาเหรอ อุ้ยได้สุ่มอีกแล้วทุกคนเราจะต้องใช้ของดีๆสุ่มนิดนึงนะต้องโยนเหรียญลงไปนี่แน่ ว้าวไม่เกี่ยวละจังหวะนี้ไม่เกี่ยวละ เปิดต่อ ว้าวนี่คือเพชรยังไงล่ะ โอเคเปิดต่อเรื่อยๆว้าว เฮ้ยมาทำไมไอ้แม่มดนี่แหละนี่แน่ เปิด <gasps> Oh my gosh Oh my god ว้าวตอนนี้นะคะกล่องสุ่มก็เหลือ2กล่องแล้วอะทุกคนโอเคเปิดเลยว้าวหินธรรมดานี่แน่หุยได้สุ่มอะแต่ว่าทุกคนแท่นสุ่มมันดูน่ากลัวยังก็ไม่รู้อะขนาดแท่นสุ่มธรรมดายังได้เป็น TNT อะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันดูน่ากลัวมากเลยอะไปจ้ะอย่าไปกลัวว้าว สวยแล้วทุกคนเขาบอกให้คิดเร็วๆคิดเร็วๆโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องโชคดีให้หมดกันก่อนนะไปจ้ากล่องโชคดีโอ้โห ได้ดาบมาค่ะทุกคนเป็นดาบเหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้ย damage กากมากทิ้งเลย โยนทิ้งเลยโอเคกล่องโชคดี หุ้ยอ๋อ Nether Star ครับทุกคนโยนทิ้งเลย ไหนเอากล่องโชคดีมาเปิดให้หมดเลยนะอุ้ยได้ NPC ค่ะทุกคนชื่ออะไรอ่ะ Kelly Jenner นะสามารถที่จะเอาเพชรมาแลกเป็น Dark Side Lucky Block ได้นะทุกคนแล้วก็เอาเพชรมาแลกเป็น Enchant ได้นะแล้วก็เอาเพชรมาแลกเป็น Apple Toy Enchant ได้นะทุกคนโอ้โห ก็ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ค่ะทุกคนไปเปิดต่อกล่องโชคดีหุยเป็นของหินนะหมดหรือยังโอเคน่าจะกล่องสุดท้ายแล้วทุกคนกล่องโชคดี นี่แน่ หุย Bunny Power Up ค่ะทุกคน คืออะไรอ่ะอ๋อน่าจะมีเป็นกระโดดสูงเหมือนกระต่ายค่ะทุกคนนี่ กระโดดสูงกระโดดสูงเป็นกระต่ายยุยโอเคต่อไปนะทุกคนเราก็จะมาเปิดเป็น Lucky Block โชคร้ายกันบ้างดีกว่านะคะทุกคนไปเริ่มเลย โอ้ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นะได้อยู่อันนี้ไปกล่องที่2อุ้ยได้สุ่มได้สุ่มอุ้ยได้เป็น Emerald อ่ะทุกคน มันโชคร้ายจริงไหมนี่ <laughs> ไปกันต่อโชคร้ายอุ้ยมาลุ้นกันค่ะทุกคนนี่ ว้าวอุ้ยโชคดีนะเนี่ย เดี๋ยว item ล้ออะไรนะมันก็คือ AK47 อีกแล้วซึ่งเรามีอยู่ล่าทุกคนไปเปิดกล่องโชคร้ายกันต่อ นี่แน่ ว้า ตุ่มระเบิด อ๋อไม่ระเบิดเหรอ <laughs> ว้าววาง กล่องสุดท้าย ว้าว โอ้ my god หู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 เต็มไปหมด หู หูเต็มไปหมดเลยน่ากลัว กลัวแล้วครับ กลัวแล้วครับ นี่ โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือของที่มีใน Lucky Block Dark Side อันนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเราเปิดแบบไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ เจอแบบไม่กี่อย่างเองนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเลยนะคะ อันแรกนะคะน่าจะเป็นชุดถ่านค่ะทุกคน มา โอเค ใส่ชุดถ่านแป๊บ ว้าว ชุดถ่านของเราก็จะเป็นแบบสีดำเลยอะทุกคน เป็นถ่านจริงๆนะ ซึ่งชุดถ่านก็น่าจะกันไฟนะคะทุกคน นี่ชุดถ่าน ชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุด Blazing นั่นเอง โห ต้องใส่ให้ครบเซตนะทุกคน ใส่เลย ว้าว ทุกคนดูนี่สิ ชุดนี้คือแบบว่าทำให้พี่ขวัญดูอ้วนไปเลย <laughs> ดูแบบตัวใหญ่เลยอะแต่ว่าชุดนี้นะคะทุกคนบวก strength นั่นเองนะหุ้ยก็โหดอยู่นะนี่ แล้วก็มีหน้ากาก Darth Vader ด้วยค่ะหุ้ยลองใส่ดิทุกคน นี่ ว้าว ดูทุกคน หน้าตาคือแบบว่าน่ากลัวมากเลยอะ I am Darth Vader แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก power up ต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะมีบันนี่ที่กระโดดสูงนะคะ แล้วก็มี Aqua ที่หายใจในน้ำได้นะคะ แล้วก็จะมี speed ค่ะทุกคนที่เรายังไม่เจอนะคะ ทุกคนลองดูดิ speed จริงเปล่าว้าวก็ถือว่าเดิน speed ขึ้นจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีดาบนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นดาบ Wither นั่นเองนะคะโอ้โห damage 15 เลย เอามาดู และต่อไปนะคะก็เป็นดาบ Blazing นั่นเอง แล้วก็จะมีดาบ Light นะคะ Lightsaber โอ้แล้วก็มีที่ขุด Blazing Pickaxe นะคะทุกคนอุ้ยทำไม damage โหดมากเลยบวก 17 เลยอะทุกคน แล้วก็มี Dark Essence ด้วย ลองมาดูซิ อันนี้จะเป็นดาบ Wither นั่นเองนะ ลองตีดูดิ นี่แน่โหทีเดียวตายนะทุกคน แล้วก็ดาบ Blaze นะคะ Blazing นี่ ก็ทีเดียวตายหมดเลยทุกคน เพราะว่ามัน damage โหดอยู่นะ แล้วก็มีดาบ Lightsaber หุย หุยเหมือนนะ ดาบ Lightsaber ก็คือเหมือนนะทุกคน แล้วก็มีที่ขุดนี่ ดูดาบดิ ดูดาบแต่ละอันคือแบบว่าสวยเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็มี Dark Essence อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะ ปลาเหรอ ปาไม่ได้ ให้ทำอะไรอ่ะ Dark Essence อ่ะ แล้วก็จะมีปืนนะคะทุกคน ปืนอันแรกนะคะก็คือ Desert Eagle ค่ะ เป็นปืนพกใช่ไหมนี่ น่าจะใช่นะ แล้วก็จะมีปืน USPS นั่นเองนะคะ Dark Water เขาว่างั้นน่ะ แล้วก็จะมีปืนเป็น Glock 18 นะคะ แล้วก็จะมีปืน MCA1 โห แล้วก็มีปืน AUG นั่นเองวู้คือแบบโมเดลปืนสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็จะมี AK47 อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นปืน SG 553ค่ะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปืนอะไรนะ แล้วก็จะมี AWP ด้วยครับ AWP นั่นเอง และสุดท้ายก็จะเป็นปืน MP7 ครับ แล้วก็จะมีของที่สำหรับ repair ปืนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองยิงกันดีกว่านะคะทุกคนยิงก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่ะให้ดู ยิงไปก็จะเป็นแบบนี้ฮึบต่อไปเป็น USPS นะคะทุกคนปืนนี้เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ดูยิงเร็วขึ้นนะทุกคนดูยิงเร็วอะน่าจะเป็นปืนยิงเร็ว แล้วก็ต่อไปเป็น Glock 18 ครับ Glock 18 นี่ยิงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปเป็น MCA1 นะทุกคน M4 ของเรามันจะเล็งนานนิดนึงนะทุกคนถ้าเป็น M4 อ่ะครับนี่โหยิงเร็วนะทุกคนถ้าค่อยๆปล่อยก็ยิงได้แต่ว่าต้องเล็งนิดนึงแหละถูกปะถ้าเกิดเขาอยู่ไกลก็ต้องเล็งนิดนึงนี่ AK47 ค่ะอุ้ยรู้สึกเหมือน AK จะยิงเร็ว ดูยิงเร็วนะทุกคนยิงเร็วเนี่ยเห็นปะก็ยิงเร็วนะได้อยู่ แล้วก็ต่อไปนะคะทุกคนเป็น SG 553ยิงเลยจ้า อันนี้น่าจะระยะไกลได้ดีนะทุกคนเห็นปะแล้วก็ต่อไปค่ะทุกคนเป็น snipe ของเราเอง AWP นะนี่อุ้ย AWP ต้องเล็งค้างไว้ ต้องเล็งค้างนานมากทุกคนแล้วค่อยปล่อยอะต่อไปนะทุกคนเป็น MP7 MP7 นั่นเองนะอุ้ยอันนี้ดูยิงมันจังอะอันนี้ดูยิงมันมากทุกคนเว้ยจะโดนดูดวิญญาณ อันนี้ดูยิงมันมากเลยอะ MP7 อะยิงถึงปะเนี่ยอุ้ยยิงเร็วมากอุ้ยถึงด้วยโอ้โคตร OP โคตร OP นี่ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย <laughs> กระสุนหมด โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Lucky Block Dark Side นั่นเองค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ